นะ การในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ ที่ผ่านมาก็ทุกคนคงมีความสุข ตาม สมควรนะ ก็ได้อยู่กับครอบครัวบ้างอะไรบ้างหลายคนก็มีโอกาสจะได้ไปเที่ยวบ้างอะไรบ้างอันนี้ก็ขอให้ระมัดระวังอย่างที่สุด นะไม่ว่าจะมาตรการอะไรก็ตามนะถ้าไม่ทำตามมาตรการมันก็คือปัญหานั่นแหละนะทั้งเจ้าหน้าที่ทั้ง ประชาชนก็จะเกิด อะไรความรุนแรงเกิดขึ้นในสถานการณ์โควิดนะ ก็ อย่างไรก็ตามผมก็ได้ กำหนดแนวทางไว้แล้วในเรื่องของการ จัดหาเรื่องวัคซีนต่างๆเหล่านี้นะ ก็คาดว่าประมาณอีกประมาณสักเดือนหรือ2 เดือนเนี่ยจะได้ ส่วนแรกมาก่อนนะ ของอีกประเทศหนึ่งนะผมก็จำเป็นต้องเข้ามาเพื่อเป็นห่วงบุคลากรทางการแพทย์นะ จำนวน สัก2 ล้านโดสก่อนนะที่เหลือนั่นก็จะต้องรอของอีกที่หนึ่งที่เราจองไว้ที่6 ล้านนะเดี๋ยวผมจะชี้แจงอีกทีแล้วกันอันนี้เป็นเรื่องของที่ผมปรึกษาหารือกับทางฝ่าย สาธารณสุขใช่ไหมหมอเผยเขาก็ต้องหารือร่วมกันนะ เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาหรือ4 วันที่ผ่านมาก็ไม่ได้หยุดนะเจ้าที่ของเราทำงานมาโดยตลอดต้องให้กำลังใจสบคเขา แรงกดดันมันสูงนะจ๊ะ แล้วก็รวมไปถึงพื้นที่โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอะไรเหล่านี้นะ ก็ทุกคนก็ทำงานอย่างเต็มที่นะผมก็ทราบดี แต่อย่างไรก็ตามคนหมู่มากผมก็ต้องขอความร่วมมือจากคนหมู่มากนี่แหละนะ เพราะเจ้าที่ยังไงก็ไม่เพียงพอที่จะไปเฝ้าตรวจทุกคนนะจ๊ะ ทุกคนก็ต้องรักครอบครัวตัวเองรักคนอื่นรักสังคมด้วยทำอะไรที่มันมีความเสี่ยงก็อย่าไปทำซะ นะมันก็ช่วยให้มันลดลงได้บ้างนะ ในวันข้างหน้า เพราะงั้นหลายอย่างมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องแก้ปัญหานะพร้อมกับเราจะแก้ไม่ให้มันเกิดขึ้นอย่างไรต่อไปได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะในปีใหม่ปีนี้นะ ก็ขอให้ ปีหน้าปีนี้เป็นปีแห่งความสำเร็จแล้วกันในการแก้ปัญหาทุกปัญหาผมไม่นิ่งนอนใจทุกเรื่องแหละนะบางเรื่องผมอาจจะพูดบ้างบางเรื่องผมอาจจะไม่พูด แต่ผมทำนะแล้วก็รอผลการปฏิบัติออกมาเพราะพูดมันก็เรื่องใหญ่เรื่องมากไป นะหลายอย่างมันก็จะเกิดกระแสต่อต้านก่อนนะผมคิดอย่างนั้นนะ เรื่องเศรษฐกิจเรื่องต่างๆทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่ามันต้องลดลงแน่นอนรัฐบาลก็ต้องหามาตรการที่เหมาะสม นะว่าจะดูแลกันอย่างไรนะวันนี้ก็เป็นห่วงอย่าง28 จังหวัดที่แพร่เชื้อจำนวนมากเลยนะ ซึ่งถ้าเราควบคุมได้แล้วทุกคนอยู่ในจังหวัด ไม่ไปไหนเลย มันก็จะแก้แต่เป็นจังหวัดจังหวัดไปใช่ไหมแต่ถ้ายังไปมากันอยู่ตลอดไม่ได้ละเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องของผู้ว่าต้องเข้มข้นกันนะ เรื่องของผู้ว่าสมุทรสงครามใช่ไหมกับภรรยาผมก็ส่งดอกไม้ไปเยี่ยมสองครั้งนะ
สาครครับ
สมุทรสาคร ก็พูดผิดทุกที ก็เป็นห่วงนะ แล้วก็จัดดอกไม้ไปเยี่ยมทั้งสามีภรรยาให้กำลังใจให้ท่านหายโดยเร็วนะเพราะท่านก็ทำงานเพื่อประชาชนนั่นแหละ แล้วก็จังหวัดที่ ใกล้เคียงก็มียอดสูงขึ้นใช่ไหม จังหวัดที่เป็นสถานท่องเที่ยวก็สูงขึ้น นี่ไง เราต้องกลับมาดูว่าเราจะควรจะมีวินัยกันอย่างไรโดยที่ไม่ต้องให้เจ้าที่ไม่ต้องไปกวด นะจับกุมอะไรต่างๆเหล่านี้หรือควบคุมมากนักอ่ะเราควบคุมตัวเองให้ได้ซะก่อน มันก็จะดีที่สุดนะ รัฐบาลรับผิดชอบอยู่แล้วทุกเรื่องรับผิดชอบว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรก็คือหน้าที่ของรัฐบาลนะจ๊ะ โอเคนะขอให้มีความสุข
ค่ะท่านนายกค่ะเห็นเรื่องของบ่อนการพนันยังเป็นแหล่งที่การแพร่ระบาดอยู่จะจัดการปัญหานี้ได้ยังไงคะท่าน
ก็ใช่ก็ดำเนินการต่อเดี๋ยวผมจัดการของผมเองนะในเรื่องของการย้ายเจ้าที่มันก็เรื่องธรรมดานะเมื่อปล่อยให้มีการอย่างที่ว่านะ แต่นี่ปัญหางานหนึ่งก็คือว่าเราต้องหาวิธีการอื่นว่าจะทำยังไงในกรณีที่ วันนี้ถ้าบีพาเราเข้มงวดใช่ไหมมันก็ไม่เกิดมันไม่ดีอ่ะ ใช่ไหมวันนี้หลักฐานตรงนี้มันไม่ดีก็ต้องไปหาวิธีการอื่นนะเดี๋ยวผมไปทำเอง
ท่านนายกคะในเรื่องของการเดินทางของนัก
แล้วถ้ามันขึ้นก็ว่าอีกที
ต่างชาติที่เดินทางเข้ามาที่อาจจะเป็นเชื้อพันธุ์ใหม่อ่ะอันนั้นนะคะ
เป็นจำนวนน้อย ไม่ เนื้อเชื้อพันธุ์ใหม่ผมก็ฟังมาแล้วนะทางการแพทย์หรือฟังในโทรทัศน์ต่างประเทศผมก็เปิดดูนะ
ค่ะ
ซีเอ็นบ้างอะไรเหล่านี้เขาก็บอกว่ามันจริงๆมันก็เชื้อโควิดเหมือนเดิม เดิมมันแหละไอ้คำว่ากลายพันธุ์ใหม่คือมันสู้กับอะไรสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้น
สู้กับ อืม
ติดเชื้อได้ มากง่ายกว่าเดิมเดิมนี่ของเราใน90 เมตรนึงนะ90 เซนเนี่ยมันปลอดภัยเพราะมันใส่หน้ากากด้วยไง แต่น้ำลายไม่แพร่กระจายไม่ฟุ้งออกไป แต่ไอ้เชื้อใหม่ที่เขาว่าเนี่ยมันแพร่ได้ เร็วขึ้นฉะนั้นเองแต่ท้ายสุดต้นตอคือโควิดนั่นแหละ
อืม
ผมฟังต่างประเทศด้วยนะ
นายกครับว่าคำสั่งของพลกร
แนวทางการชำระหนี้พักชำระหนี้ไหมครับเพราะว่าผู้ประกอบการหลายคนก็บอกว่า
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ไง ของเก่าก็ยังไม่จบเลย มากันใหม่ต่อก็ต้องดูที่อะไรที่มันจะทำต่อจะเป็นต้องทำต่อก็ทำให้นะ ขณะเดียวกันก็ต้องหาต้องมีวิธีการหาเงินมาใช้ด้วยนะ คือถ้ายังต่อยังบอกต้องช่วยต้องช่วยแต่เงิน เอาอย่างไรมาไม่ได้เลยมันก็จบหมด
ท่านนายกคะหลังจากปีใหม่จบลงตรงนี้เนี่ยต้องใช้เวลากี่วันเพื่อที่จะประเมินสถานการณ์
เขาประเมินทุกวันนะจ๊ะนะ
หมายถึงตัวเลขที่มันจะพุ่งไป
ทุกวัน